นี่ครับตอนนี้เรามาร้านส้มตำเจ๊อ้อยนะครับ หลังจากที่เราห่างหายไป
ค่ะถ่ายคลิปซะงั้นนึกว่าถ่ายรูป
ห่างหายไปนานนะหลายปีเลยหลายปีเลย
นานมาก นานมาก
นี่ร้านตั้งอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนเดิม ซอยสุขสวัสดิ์ยี่สิบหกนะครับ นี่ ส้มตำเจ๊อ้อยนะครับ ดูดูของสด มีตำอะไรบ้างเนี่ย
มีหลายตำวันนี้ของสดมากบอกเลย้ปูม้าสดมากวันนี้
โอ
ฮะ ปูม้าสดมากวันนี้ บอกเลย ขัดเอาสกอตไบรท์ขัดอย่างดี
ฮะ
สกอตล้างจาน
ใส่สไลด์ใส่สไลด์ได้ไหม
<laughs>
ประเดิมยังนี่ประเดิมยังเนี่ย
ขายไปแล้วขายได้ห้าร้อยกว่าบาทแล้ว แต่ว่าวันนี้วันหยุดไงเราเพิ่งออกมาด้วย แบงค์แบงค์ยี่สิบแล้วเนาะ
อ่าสวัสดีครับผมตอนนี้นะครับผมก็แวะมานะครับมาหาเพื่อนนะครับเพื่อนป๊อปนะครับห่างหายกันไปนานมาดูเพื่อนผมเขาเปลี่ยนไปนะครับผมสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
เออเฮียป๊อปนะครับนี่เฮียป๊อป
ครับสวัสดีครับ
ดูอุดมสมบูรณ์นะครับช่วงนี้นะครับ ดูสังเกตสังเกตได้นี่แหละหัวหัวเฮงหัวเฮง
นี่นี่คือการเปลี่ยนแปลง
นี่คือการเปลี่ยนแปลง คือตัดผมใหม่นั่นเองนะครับนี่เคยเจออยู่ช่องนูละเอียดอยู่ วันนี้เห็นว่ามีเมนูอะไรนะ
วันนี้เหรอเพื่อนกำลังซื้อหนูนามา
หนูนาหนูนานะไม่ไม่ใช่หนูหนูตามบ้านเนี้ย
อ่า หนูนา
<laughs> หนูนา
ไม่แน่ใจว่ามันซื้อหนูอะไรมา
หนูนานี่มีขนไหม
ไม่รู้ดิไม่รู้เหมือนกันดูไม่เป็นอ่ะ
มันต้องมีขนนะถ้าไม่มีขนถ้าไม่มีขนนี่ว่าใช่แล้วแหละ
ดูไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวมีนี่ด้วยเอากุ้งกุ้งสดมาลาบ
เออ กุ้งสดลาบกุ้งเหรอก้อยกุ้ง
เออ ไม่รู้เหมือนกันดูเข้ามา
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวภารกิจของผมก็คือเดี๋ยวไปไป ซื้อเครื่องนะครับเพื่อจะมาทำเป็นพ่อครัวเพื่อจะมาทำผัดเผ็ดหนูนานะครับ เนี่ยต้อนรับแขกเลยนะโอ้ ขยันแท้ เอออ๋ออันนี้คือเขาต้องไอ้นี่อีกสิบสี่ไอ้เจ็ดวันก่อนค่อยเข้าวัดใช่ไหมวันเพ็ญที่บ้านก่อนสิบสี่วันเจ็ดวัน
เอาที่มึงสบายใจอ่ะ
เออ เดี๋ยวไปอ่านี่เราก็ได้มาแล้วนะครับอันนี้คือชุดผัดเผ็ดเรานะครับซื้อมาเป็นชุด อันนี้มีมะเขือด้วยนะครับมะเขือเปราะนะครับผมอันนี้ไปขอมาจากร้านเจ๊อ้อยนะครับแล้วก็นี่ครับใบกะเพรา แล้วก็ชุดข่าตะไคร้นะครับผม โอเคเดี๋ยวรอหนูนะครับหนูยังเดินทางมาอยู่นะครับผมอะไรปั๊บ
นี่เลยของแท้
อะไรนี่ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่ แม่ไม้สะอื้น
เหี้ย อย่าบอกนะ
อ้าว
ว่ามึงจะให้กูอ่ะ
เฮ้ยให้กินแค่แก้วเดียวเป๊กเดียว
เฮ้ยมันไม่คึกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ของแท้
อืม โอ้
แม่งมีมีมีกี่อย่างวะข้างใน
ของแท้ตัวนี้
<laughs> สารพัดสารพัดนึก นะ
บำรุงกำลังให้แข็งแรงเลยนะอ่า
ลองสักหน่อย
สารพัดเลย
พอดีเลยพอดีเลยกูปวดเอวพอดีเลยคืนหนักไปหน่อยเมื่อคืนใช่ไหมป๊อป
เออ มันดับวะ
น้ำยามเยอะจังวะของผมอ่ะ
รากไม้รากไม้
มันมีแอลกอฮอล์ไหมเนี่ย
มีดิ ไงนี่รส กินรากไม้เลย ไม่ได้ใช้เหล้าขาวดองนะใช้เป็นไอ้เนี่ยวอดก้าดอง
วอดก้าแต่ว่ากลิ่นเหล้าขาว
เหล้าขาวไม่ได้ใส่
เออมันกลิ่นเหล้าขาวอะ
เหรอจะจืดๆแล้วออก ออกกลิ่นรากไม้อย่างเดียว
มึง
ฝาด
เอาอะไรมาหลอกกูกินหรือเปล่าวะ
ว่าไปก็จัดสักโบก
โอ้ยกินกับผัดเผ็ดหนูนี่ว่าอร่อยเลยนี่เราต้องซื้อมาเติมเติมเรื่อยๆใช่ไหม
ถือนาน ถือนานแล้วมือสั่น
กูว่ากูว่าติดแล้ว <laughs> ที่มือสั่นเนี่ย อ่า มันแบบเข้มข้นมากเลยอ่ะเนาะเข้มข้นเครื่องพร้อมรอหนูกำลังเดินทางไปเก็บก่อนเดี๋ยวหมดก่อนเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดก่อนเราจะตำเครื่อง
กำลังเดินทาง
เครื่องพริกไว้รอนะครับนี่กระเทียมนะครับใส่กระเทียมลงไปนะครับนี่คือพริกแห้งนะครับใส่ลงไปแล้วก็นี่คือตะไคร้นะครับผมใส่ตะไคร้ลงไปด้วยมันจะได้หอมๆนะครับผมเพราะว่าหนูอ่ะอีหนูอ่ะมันคาวนะครับผม ลองใส่ เครื่องเยอะๆนะครับเพื่อให้มันหายคาวนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะออกเป็นรสชาติหน้าตาแบบไหนนะครับผมเนี่ยหนูมาเหรอหนูมาแล้วหนูมาแล้วพอดีเลยนี่แล้วก็เราก็จะใส่เนี่ยครับใบกะเพราแห้ใบกะเพราแห้ถูกแล้วอ่าใส่นี้ลงไป ครับตามเลยครับผม สวัสดีครับใส่หนูอ่ะถ่าหนูนี่ตำเครื่องไปถ่าแล้วนี่
อยู่ในรถ
แล้วเดี๋ยวเอามาโชว์หน่อยนะ
ได้
กี่ตัวนี่
โลนึง
โลหนึ่งจักตัว
สามมั้ง
โอ้เครื่องพ่อป่ะดิ พ่ออยู่หรอมั่ง
เดี๋ยวมาให้ดูไม่รู้
ฮะ คืออ้าวหนูมาแล้วครับหนูมาแล้ว อ่าสวัสดีครับหนูมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับ มาไกลเลยปวดดากเลย
นี่
อันนี้สดนะ
หนูหนูหนูที่ไหนครับนี่
อ๋อเออสุพรรณครับ
แล้วทำไมมันไม่มีขนนะครับ
เฮ้ยนครปฐม ฮะ
มันไม่มีขนนะ
หมูแถวพ่อ
โอเคเดี๋ยวไปทำเมนูครับ
ครับผม ครับผม
จอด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 ลงมาลงมา หนูนานะครับ หนูนาบ้านนะครับผมดู กี่ตัวหุยหุย ขาวบัวเลยครับขาวบัวขาวบัว อุ้ยนี่
ติดรถพ่อผมเลย
เนี่ยครับ หนู สุพรรณนะไอ้ยหนูอะไรหนูสุพรรณ
นครนครปฐมเขตติดต่อสุพรรณ
หนูนครปฐม นี่ คือเขา คั่วให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เราก็มาล้างน้ำสะอาดๆก็ ทำได้เลย
ผัดหมดเลยเด้อ ไม่ต้องเหลือ
เดี๋ยวผมไปตลาด
เนี่ยพอดีแล้วกับเครื่องพอดีเลยไปทำเมนูครับ อ่ะเอาละครับผมตอนนี้กำลังสับหนูนะครับผมสีแบ่งเป็นสองส่วนส่วนนี้อ่ะสีเฮ็ดผัดเผ็ดนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเพิ่นบอกว่ายังก็ ขัดเห็นเป็นตอนบ่กินว่าติ
ไม่
ก็เลยสิเฮ็ดอัน
สับละเอียด
ฟักสับละเอียดเป็นผัดแห้งเนาะผัดแห้งผัดเผ็ดผัดกะเพรา
ใช่ใช่ใช่ ผัดแห้งๆ
นะครับพอดีได้มาสามโตอันนี้สิผัดผัดพริกแกงผัดพริกนะครับผัดพริกใส่ผักหลายอย่างมีบักเขือบักเขือใบบักกรูดเม็ดพริกไทยแล้วก็พริกแดงอิหยังนี่กระชายนะครับแล้วก็พริกที่เขาตำไว้อ่ะรอชมครับผม อ่ะเอาละครับผมเสร็จแล้วหนึ่งเมนูคือผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหนูนานะครับผมนี่โอ้ยหอมมากเลยนี่นี่ดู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 หอมมาก <laughs> จานมาใส่เพื่อนนี่มันต้องกระทะไม่ไหม้แบบนี้เว้ยอร่อยแน่นอน เออยกจานยกจานยกจาน นี่ว้าวใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยเพื่อน เสร็จ <laughs> เรียบร้อยครับกับเมนูผัดเผ็ดปลาไหล
เฮ้ยไม่ใช่
ผัดเผ็ดกบ
ไม่ใช่
ผัดเผ็ดหนู
หนูอะไรวะ
ถูกแล้ว
หนูนาเออมึงมีคำหลังๆด้วยดิ
<laughs> กูก็ถูก ถูกแล้ว
มึงหนูอะไรวะ
ไปล้างไปก่อนไงโอเคเดี๋ยววันนี้เอาอะไรมาใส่ไว้เดี๋ยวทำเมนูต่อไป
เออเอาเออ
อ่านี่ครับนี่เพื่อนสิงห์ลองดิรสชาติหนูเป็นไงชิมแล้ววิจารณ์ด้วยด่าก็ด่าไอ้ป๊อปนะ
อืม
เป็นไง
อืม
ภาพมันไม่ได้มันมืด
กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ
อ่ะพี่ลอง
อืม
ชิมดูดิ เนี่ย
หนูจ้า
หนูก็หนูของพี่
หนูจ้าหนูจ๋ามาไกลมากเลยวันเนี้ย ซื้อไกลมากเลย
นี่ทีมงานนะครับทีมงาน
ชิมโอ้เสียบบ่ หนูจ้าหนูจ๋า
ทีมงานช่างคุยนะครับ
คุยไอ้เหี้ย
โอ้โอ้คุย
อืม แซ่บอีหลี
เอา เอาช่างคุยก็ช่างคุยเอ้ยช่างคุยก็ช่างคุย
เออ ไม่ช่างคุย
เออ มันอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าแสงเราไม่มี
อืม
เป็นไง
อืม
เราเตรียมขอเราเราเตรียมผักไว้ตั้งแต่ตอนไหนวะ ไปสอง
เฮ้ยไม่ใช่ยอดครับ ไม่ไม่กินเลย
พี่ครับชิมให้ผมหน่อยครับชิมให้ผมหน่อยครับ
อ๋อ พูดถึงรสชาติสีสันนะเออเหมือนกับผัดชานะ
นี่ อ่าครับคล้ายๆผัดชา ผมจะได้ไปเอาไปปรับปรุงครับผมเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ผมทำกับเมนูหนู
เออ หวาน
หวานมะเขือ
เออซอสหอย
ซอสหอยใช่ครับซอสหอย
หอมกระชายกลมกล่อม
กลมกล่อม
มีพริกเม็ดพริกไทยอ่อน
อ่า
เผ็ดนิดๆละมุน
เผ็ดนิดๆละมุน
รสชาติใช้ได้
ใช้ได้ไหมครับผ่านไหมครับ
ใช้ได้ใช้ได้ ทาน
เย้ ผ่านเว้ย
พาง
เฮ้ยบอกแล้วไง
พางพาง
ฮะ
พาง
ผ่าน ผ่านครับผมอ๋อเดี๋ยวรอ
เจ้าของโลโก้พางอยู่นี่พาง
ผ่าน ด่าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะ ม้า ม้าเหรอ
มีคำถามแล้วครับเกิดคำถามมาแล้ว
อ่าม้าไม่ใช่ม้า
สิ่งที่เขาทำนั่นคืออะไรครับ
เริบเมื่อกี้อะไร ม้า โอ้ควายโอ้โหควายก็บอกว่าควายดีโอ้โห โอ้โห รู้แล้วเมื่อกี้ควาย
อุ้ย
เออ โอเคเดี๋ยวรอเมนูต่อไปครับผมเป็นผัดอะไรก่อนนะก้อยกุ้ง
แมนก้อยกุ้ง
เออก้อยกุ้งก้อยกุ้งนะครับ
แมนแมน
ของเฮียป๊อปเฮียป๊อป
เดี๋ยวรอชมครับรอชม
ช่างช่างคุยช่างคุย
ช่างคุยครับ
เออก็คุยครับ
ตึกตึกโป๊ะ
คุยก็คุยครับผม
โอเคครับเดี๋ยวไป
ก้อยนะครับก้อยกุ้งเขาต้องใส่ผักลงไปก่อนเด้เขาต้องใส่ผักลงไปก่อนเดี๋ยวเขาจะปรุงที่หลังเนี่ยครับ บักนาว เดี๋ยวกันขาดอีกเขาต้องเติมที่หลัง บักนาวเห็นยังเห็นยังก้อนก็ใส่นั่นก้อนเลยครับผม <laughs> พริกผงลงไปพริกพริกพริกน่าจะไม่เผ็ดนะใส่แค่นี้ไปก่อนนะครับน้ำปลา แล้วก็นี่ครับที่ผมตำเมื่อกี้นะครับผม เป็นข้าวคั่วนะครับผม ใส่ลงไป คั่วเองมันต้องหอมแน่นอน เครื่องปรุงอะไรเราก็ใส่ไปหมดแล้วลองคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับผม ลาบกุ้ง นี่เสร็จแล้วเป็นไงเพื่อน
มะนาวหน่อยเพื่อนมะนาว
มะนาวมะนาวเหรอนี่หากุ้งสุกแล้ว <laughs> อืม
กุ้งสุกเลย
เป็นไงลองกินไม่ตัวหนึ่งดิเออ เป็นไง
อืม
สดชื่นวินหัวไหมวินหัวไหม
หอม
หอมข้าวคั่วไหมข้าวคั่วตามอย่างนี้มันหอมอยู่แล้ว
หอมมะกรูดหอมผักด้วย
อืมเดี๋ยวนี่โรยโรยต่างหากแล้วจัดจานโอเคผ่าน
เจพาน
ไปเสิร์ฟ นี่ กุ้งนี้สุกแล้วนะครับผมเพราะว่าผ่านการโดนมะนาวแล้วโรยด้วยนี่
เอ้ยไม่ใส่
เสร็จอีกเมนูหนึ่งครับผมคือก้อยกุ้งนะครับนี่ลองชิมดูนะครับผม
พี่น้องเอ้ยมันยังแต่แซ่บ
พี่น้องปองไป
ตำก้อยกุ้งสดบ่มีอีกแล้ว
อีหยังอีหยังอีหยังสิแซ่บซ้ำก้อยกุ้งสด
บ่มีอีกแล้ว
บ่มีอีกแล้วครับผม
เบิงเบิงมัมแล้วเด้อ
ดูดูดูกินเหรอเด้อ
อืมข้าวคั่วยังหอมไหม
เห็นนะคั่วเอง ไม่มีขี้เกียจใส่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไอ้หอยบอก
ป๊อปในกระโต๊ะ
ถามนางบอกว่า
ลองชิมดิ
ป้อมกระตู้เลยวะ
ป๊อป
มืดหน่อยนะครับมืดหน่อยพี่น้อง
ต้อง
คุยกับอ้อยเลยครับอันนี้
เออคุยกับเจ๊ว่าอย่างเดียวเลย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงคิว เป็นไงเป็นไง
มีคิวอีกอืม รอ คิว ซีตัวเดียว
เมื่อกี้ก็ปวดขาด้วยเหรอ
กินเดี๋ยวเนาะ
โอ้ยอ่ะ
ปลาร้าทำเองเลยข้าวก้อยอ่ะ
น้องลอง
ทำเองนะพี่น้อง คนยังบอกว่าแซ่บเลยว่าสัน
อืม
เนี่ยไปส่งเขาหรอ
เป็นไง
พอหนูว่ายังแซ่บเลยทนกินอ่ะ
ไม่รู้เลย
เออนี่คืออะไรพูดด้วยมอง
ส้มตำส้มตำเจ๊ไว้ไง
ทีเด็ด
กล้องด้วย
ทีเด็ดมากเลย
ทีเด็ดทีเด็ดคืออะไร
เปรี้ยว
ไม่น่าทำอีก วันนี้ขอยกเว้นนะครับ พี่เขากินกุ้งไม่ได้พี่เขากินกุ้งไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อืมกินได้กินได้กินได้แต่น้ำเจ๊กฮวย
อะไรครับ คนเราคิดจะเป็นเสือ ถ้าจะกินเหยื่อดูด้วยว่าเหยื่อตัวนั้นมันมีพิษไหม
นี
อืม่
คำคมก็มาครับพี่น้องไหนตักแล้วยังนี่
คำว่าแตกนี่แหละยอดสุดๆเลย
อ่าชิมดูชิมดูน้อง
เสียบอตะกอบ
เป็นไง
อร่อย
นี่เด็ดผักด้วย ผักที่ปลูกเอง
โอ้
นะหกหมด
นั้นนางไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
ก็ไม่ได้ว่าครับป๊อปเลือดเข้าห้องฉุกเฉินเลือดสิงน่ะ
อร่อยไหม โอ้ยยังไม่ได้เคี้ยวเลย
เดี๋ยววันหลังต้องเป็นต้องเป็นแซลมอนแล้วแหละ
เป็นไง แปลว่าอะไรว่าแซ่บอีหลี
โอ้ยป๊อปเรื่องกินผมไม่มีซีเรียสหรอก
อร่อยคัก
อะไรคักๆเหลือเมนูต่อไปผัดกะเพรา
กินกันไปเถอะ
อ๋อไปผัด
หนู
เมนูเยอะแยะ
กะเพราเหรอ
ผัดกะเพราหนู
อือหือ หมูสับ
หนูสับแบบละเอียด
อืม
เพราะว่าหนูเราได้มาสามตัววันนี้ตามเครื่องนะครับ ผัดกะเพราพี่น้องผัดกะเพราบัดนี้ผัดกะเพราหนูที่เราฟักไว้นะครับฟักเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงเลยนะครับผมทั้งกระดูกทั้งเนื้อทั้งยังฟักร่วมกันหมดนะครับผม นี่ เหมือนเดิมเป็นกะเพราโบราณนะครับกะเพราโบราณต้องใส่เอ่อตะไคร้ลงไปด้วยนะครับผม นี่ผัดกะเพรา
อืม
จานจานจาน
คนน่ากินอ่ะ
จานอ่ะ
ฮะ
นี่แม่ดูแม่ดู รับรองอร่อย นี่ มา นี่ เอาไงแบ่งแบ่งไหม
เออแบ่งดิ อืม อ่าโอเคพอละ
อืม อ่ะอันนี้เก็บไว้ไง อ่าเสร็จแล้วนะครับกับกะเพราหมูสับเอ้ยไม่ใช่กะเพราหนูหมูสับอ่ะชิมเลยเพื่อนนี่เจ๊อ้อยเลิกงานมาพอดีเอ้ยไม่ใช่เลิกงานเลิกร้านเลิกร้านอ่า
แบบว่าหนูมันไม่แบบหนูนาจริงเพราะว่ากลิ่นมันไม่ขิวเว้ย
กระดูกกินได้หมด เนี่ยตัวนึงเนี่ย นี่เป็นไง
เป็น
ก็มันจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่ามันเราไม่มีแสง
อืมอืม
อ่ะคุณนาง
อุ้ยเรียกสปอร์เลย
เป็นไงอร่อยไหมล่ะ
ยังไม่ได้กิน
โอ้
มันมันแบบไม่มีกลิ่น้
โอ ย
เนี่ยสาบหนูอะปกติหนูมันจะมีสาบ
อืมใช่
เนาะ ซ่อนเหมีย จะสดเหมียเออ
เครื่องหมูยอมีไหมอ่ะหมูยอมีไหม
มีมี
ไม่มีมีไหมอ๋อ
นี่
มี
ขอหมูยอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ ในหางอ่ะ
เป็นไง
อืมโคตรแซ่บอ่ะ อืมแซ่บจริงเดี๋ยว
อ่ะคุณแนน
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่เอาค่ะ
ขออีกขออีกแซ่บแซ่บ
พออีกโอ้โหแซ่บใหญ่เลย แซ่บใหญ่เลย
ไม่พอแล้วต้องไปเอาหนูบ้านแล้วล่ะ
โอ้
อันนี้เฉียดกับดักแด้ครับ
อ้าวมีเกียร์กับดักได้อีก
เฉียดกับดักแด้
ไปหามาจะใส่ล่ะ
โอเค เอา
เมื่อกี้ไปนี่มาไง
เฮ้ยมานี่เด็กๆค่ะไม่เอา
โอ้ที
อ่าป๊อปป๊อปในกระต๊อบ ชิมดิ
ป๊อปป๊อปในกะตี้
เออ ในกระตี้มีแล้ว ป๊อปป๊อปในกระต๊อบ
แซ่บ นี่ซ่อนนี่ไว้เนี่ย
นี่
แซ่บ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  โคตรเด็ดอ่ะ แซ่บ อร่อยอืมอร่อยกว่าพ่อกูทำอีก
เนาะ เนี่ย
แบบนี้
จังไหนจังมุมหมักดักแด่บัด
เป็นไง
บัดดักไงคือหมักแท้
ที่กับข้าวอร่อยเลยบอกเลย
กินกับข้าว
กับกับ
ตักข้าวอีก
กับที่เราหั่นเป็นท่อนๆไอ้ผัดเผ็ดผัดเผ็ดก็อร่อยนะ
อร่อยเนี่ยเอ้า
อร่อยหมดอ่ะ
ลืมไปเลยว่าเขาแข็ง
เอ้า
เออ
แม่ในพี่เขาชิมยังเนี่ย
นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 
กินกับข้าวป๊อปอันนี้
โอ้หลายอย่างเลย
มา
นี่มีแข็ง
ลืมเลย
หนูหลงนะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ลืมหรอกหาคนไม่เจอ
หลงไปสุพรรณ
นี่
ก็เลยได้ได้
เอาตามดิ
อันนี้สูตรใหม่นี่เป็นกะเพรานะครับ
หนูมา
ใส่พวกน้องๆมึงเนี่ย
อืม อืมอร่อยอร่อย
เป็นกะเพรานะครับ
ของหวาน
อร่อยจริง
เป็นกะเพรานะครับเป็นกะเพรานะครับผม
โก้กินทองหยอดอะมันหวานเจี๊ยบอะเอา
อร่อย
อันนี้วางไว้ไหนเนี่ย
กะเพราอร่อย อืมกะเพราหนูอร่อยว่ะ
อย่าวางนี่กูยิบอ้อยถือ
นี่หมดแล้ว
เอ
ไม่ให้แล้วเอาแล้ว
อ
อืม
กู
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
เสร็จกู
อ่ะเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ก็มาหาเจ๊อ้อยนะครับนี่เจ๊อ้อยนะครับผมแล้วก็เพื่อนป๊อปป๊อปอยู่เลยครับป๊อป เอ้ย ป๊อปเพื่อนเป็นสมาชิกนะครับอยู่ในครอบครัวเดียวกัน
เดี๋ยวครับ
แม่เลยไม่ได้แซ่บเลย
นะครับผมเดี๋ยวต้องเจอกันเรื่อยๆนะครับผม
แม่แม่แม่กินแม่กินเหมือนแม่ไร้อารมณ์แม่
เจอกันคลิปหน้านะ
เจ๊นางด้วยเจ๊
บอก
นี่
แม่
นาง
นี่นี่
กินแบบแม่ไร้อารมณ์
โอ้อร่อยหนูอร่อยหนูอร่อยหนู
เจ๊นาง
เดี๋ยวจงจงกุ้งไว้อยู่เดี๋ยวทำให้กินนะครับรอแป๊บนึงแต่ว่าคลิปนี้ลาไปก่อนนานแล้วนะ
อืม
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีใครทั้งวัน
เนี่ยเข่าปัง